บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus นะครับผม พบเจอเรื่องราวที่น่าสนใจก็เลยนำมาฝากกันสำหรับคนที่ใช้งานเบราว์เซอร์ต่างๆ ชอบอ่านอะไรบนระบบปฏิบัติการ Windows นะครับ จะใช้ Chrome ใช้ Edge สำหรับเพื่อนๆคนตาบอดที่ใช้งาน เอ็น วี ดี เอ ร่วมกับตาทิพย์หรือจอร่วมกับตาทิพย์หรือเสียงอื่นก็ได้นะครับ คือเราจะพบว่าเวลาเราไปอ่านนะข่าวสาร กีฬา บันเทิง ความรู้ประวัติศาสตร์ต่างๆ หน้าเว็บต่างๆ ก็จะมีพวกโฆษณาบ้างลิงก์หรือจะเป็นนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายมา clickable clickable อะไรอย่างเนี้ยเยอะแยะ แต่ว่ามีโหมดหนึ่งที่น่าสนใจคือโหมดนักอ่านนะแล้วก็โหมดการอ่านแล้วแต่เบราว์เซอร์จะเรียกนะครับ มีทั้ง Microsoft Edge และก็ Google Chrome วันนี้จะมาลองที่เอาอะไรก่อนดี
Desktop
เอาที่ Chrome ก่อนเนาะถ้าเป็น Chrome ล่ะครับผม
Google Chrome สิบสาม of สี่สิบสอง
อ่ะ Windows M มาที่ Desktop นะครับ ผมใช้ เอ็น วี ดี เอ ร่วมกับตาทิพย์นะครับ Enter เปิด Google Chrome กันเลยอ่ะ
แท็บใหม่ Google Chrome Toolbar ที่อยู่และแท็บ
เข้าอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต ขยายใหญ่ก่อน
System Base Toolbar ที่อยู่และแท็บ
อ่าในส่วนของ Chrome เนี่ยครับ หรือคุณจะใช้ Edge ใช้เบราว์เซอร์ต่างๆ เนี่ย คุณชอบอ่านที่เว็บอะไร ไปอ่านไทยรัฐ ไปอ่านที่บล็อกนั้น อย่างผมชอบ ไอ ที ก็ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แบไต หรือชอบข่าวทั่วๆไปก็เป็นสนุกกระปุกอ่ะอย่างเช่นผมหรือพันทงพันทิปเนี่ยผมไปที่สนุก ดอท คอม ดีกว่าเนาะแล้วแต่คุณเลยนะ เอาที่ไหนก็ได้ที่มีข่าวสารนะครับ ผมก็ s a
U N O O K S O M M N C
n o o k com สนุก ดอท คอม enter ตุ้ม
คอม สนุก .com รวมข่าวบัน
อ่าแล้วก็คราวนี้เราก็
คลิกแคป
หาข่าวสารสักที่หนึ่ง
แบนเนอร์และเรื่องเด่นวันนี้ clickable หมอชี้ clickable หมอชี้ถ้าทั้งสามจุดบนร่างกายสีไม่คล้ำแสดงว่าไตยังแข็งแรงไม่
อย่างเนี้ยเนี่ยสมมุติข่าวนี้หรือข่าวต่อไปกดผมกด H Hotel ไป
เตือนแล้วเจ็ดอาหารไม่ควรเก็บในตู้เย็นช่องฟรีอันตราย
นี่เตือนแล้วเจ็ดอาหาร สมมุติว่าเราหาข่าวสารต่างๆ ไปจนเจอข่าวสารที่ต้องการอย่างข่าวสารเนี้ย
เตือนแล้วเจ็ดอาหารไม่ควรเก็บ
อ่าเราก็กด Enter อ่านจะอ่านอันนั้นปึ้งกด Enter ไปปุ๊บ
เตือนแล้วเจ็ดอาหารไม่
เขาก็จะโหลดหน้าเว็บนั้นให้เราอ่านโดยปกติเพื่อนๆที่เป็นคนตาบอดเวลาเข้าเว็บใหม่ๆเราก็จะประสบปัญหาว่า Control Home ปุ๊บ
Clickable graph
แล้วก็เลื่อนลูกศรลงเพื่อสำรวจ
ลิงก์โฮฟเลฟ
ลูกศรลง ลูกศรลง
แบนเนอร์แลนด์มาร์ควิสิตลิงก์ข่าว edit ค้นหา button search
ลูกศรลง ลูกศรลง โอ้โหทำไมอะไรเยอะแยะมีทั้ง search มีทั้ง
list with สาม item ลิงก์ตรวจหวย
โอ้มีตรวจหวยด้วย
ลิงก์ วี ที วี ลิงก์เล่นเกม
วี ทีวี มีเล่นเกมด้วย หรือบางคนใช้วิธีการกดโครงสร้างแบบหัวข้อโดยการกด H Hotel
เตือนแล้วเจ็ดอาหารไม่ควรเก็บในตู้เย็นช่องฟรีอันตราย
อ้าวเนี่ยเจอข่าวแล้วเลื่อนลงอ่านข่าวเลยดีกว่ากดลูกศรลง
สิบสองพอพานมหาภาค
อ้าว
ลิงก์พิมพ์
อ้าว
กราฟิกเตือนแล้วเจ็ดอาแชร์เรื่องนี้ลิงก์ลิงก์ลิงก์
อ้าว อ้าวโอ้ยกว่าจะได้อ่านข่าวยุ่งยากมากมายนะครับ แต่เสียดายจังเลยครับ ผมไปอ่านในหน้าเว็บ Google บอกว่า Google Chrome เนี่ยให้กด Ctrl Shift R แล้วมันจะเข้าสู่โหมดการอ่าน แต่ผมทำไม่สำเร็จครับ แต่ว่า เออเขาก็บอกว่าทางที่เราจะไปแบบปกติ ให้กด alternate ค้างไว้แล้ว F Finland ครับ หรือกด alternate ทีเดียวก็ได้ กด alternate F
เมนูซับเมนู
อ่าเปิดเมนูขึ้นมาครับ แล้วกดลูกศรขึ้นไปเรื่อยๆ หาเครื่องมือ sub menu
ออกการตั้งความช่วยเครื่องมือเพิ่มเติมซับเมนูคอควายยี่สิบเอ็ด
นี่ครับ เครื่องมือเพิ่มเติม sub menu ครับ เจอตัวนี้แล้วกดลูกศรขวาหรือ Enter เข้าไป
ตั้งชื่อหน้าต่างหนึ่ง of หก
แล้วกดลูกศรลงมาที่
โหมดการอ่านสอง of หก
โหมดการอ่านครับ Enter ตึ้ง
ลิงลิงลิงโหมดการอ่าน
จะเข้าสู่โหมดการอ่านครับ ตรงนี้เราสามารถเลื่อนลงไปตั้งค่าต่างๆ ได้ แต่ว่าก็เหมาะกับคนสายตาเลือนลางนะ แต่เป็นถ้าเป็นพวกเรากด H Hotel หนึ่งครั้ง
เตือนแล้วนะเจ็ดอาหารไม่ควรเก็บในตู้เย็นช่องฟรีอันตรายต่อสุขภาพอาจระเบิดได้ Heading level หนึ่ง
เนี่ยเราก็กดลูกศรลงไปเรื่อยๆ อ่านแบบสบาย ไม่มีลิงก์กวน ไม่มีลิงก์ที่ไม่จำเป็นกวนใจ
เตือนเจ็ดอาหารที่ไม่ควรเก็บในตู้เย็นช่องฟรีอันตรายต่อสุขภาพอาจเกิดเพลิงไหม้หรือระเบิดได้ตู้เย็นมีหน้าที่หลักในการเก็บรักษาและยืดอายุอาหาร
เนี่ย เราก็สามารถกดลูกศรลง
ยังมีอาหารเนื่องจากอุณหภูมิที่สำคัญคือมี
เนี่ย ลูกศรลงลูกศรลงอ่านได้สบายเลยนะครับ
อาหารที่ไม่ควรหนึ่งจุดอาหารที่ไม่ควรเก็บอาเพราะอุณหภูมิ
ผมขออนุญาตไปเร็วเพราะว่าถ้าให้ฟังครบถ้วนเนี่ยจะค่อนข้างเยอะ เนี่ยเขาจะตัดเอาสิ่งที่ไม่จำเป็นบนหน้าเว็บให้เราสามารถอ่านหน้าเว็บไซต์ได้ง่ายขึ้นนะครับผม นี่คือ Google Chrome และถ้าเป็น Microsoft Edge ล่ะ
เดสก์ท็อปลิ
อ่า Microsoft Edge
มีเดียฮิมันมีเดียฮิมัน Microsoft Edge สาม
Windows M มาที่ Microsoft เอ่อ Windows M มาที่ Desktop แล้วกดตัว M หา Microsoft Edge Enter ตึ้งเข้าไป
แท็บใหม่โปรไฟล์หนึ่งไมโคร
เมื่อกี้เป็นเว็บอะไรนะ เว็บสนุกเราลองไปที่กระปุกดูไหม K
คาหู อัน พีพี
A P O O K
โอโอ เคคา ซี โอ เอ็ม เอ็ม เอ็น ซี
K A P O O K com กระปุก com อย่างนี้เป็นต้น
กำลังโหลดเพโคและคา
แล้วผมก็
คลิกแคปเบิ
Control Home แล้วกด H Hotel ไปที่
ยังคงโหลดโตสักประวัติดีเจโตศักดิ์สิทธิ์โชดวีไบรที่ปารีลิงเฮดดิเลเวลสาม
โตโต อ๋อนี่นี่โตกับโตกับไบค์ที่ปารีส
แวบพิงแวบพิงภูทโตศักดิ์สิทธิ์โชดวีกำลังโหลดเพโตศักดิ์สิทธิ์โพสนี้ทำลุนลูมา
เอาเอาข่าวนี้เลยแล้วกัน โตศักดิ์สิทธิ์ไบรท์โชวีด
ยังคงโหลดอยู่
ตาทิพย์ทำซะผมมึนแล้ว โชสวีทแน่เลย
การโหลดเสร็จสมบูรณ์
โชโชวีดโชสวีทนะครับผมระวังนะการคุณจะเป็นหมอคอมตาทิพย์แบบผมนะ คืออ่ะตรงเนี้ยพอดีผมใช้โปรแกรมนี้บันทึกอยู่
off off สอง
แล้วมันชนคำสั่งกันครับ ชนคำสั่งกัน
โตศักดิ์สิทธิ์
คือคือถ้าเป็น Microsoft Edge เขาบอกว่าเข้าโหมดการอ่านหรือ Immersive Mode หรือเขาเรียกโหมดนักอ่านนะครับ ได้ง่ายๆ โดยการกด เอฟ เก้า เอฟ เก้า จะเป็นการเปิดและปิดโหมดนักอ่าน ซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมจะต้อง
Off Stop Record
stop record แล้วผมกดแล้วผมค่อยมา record ต่อนะครับ เพราะว่ามันชนกันอ่ะผมขออนุญาต เดี๋ยวเพื่อนๆลองกด เอฟ เก้า ไปเลยนะ อืมครับผมแหม่มาเรียบร้อยแล้ว คือถ้าเรากด เอฟ เก้า ปุ๊บเขาก็จะบอกว่า immersive mode นะครับ แล้วเราก็เหมือนกันเลยครับ เราลูกศรลงมา
บัตรทำการกำหนดลักษณะข้อความ
เนี่ย เราสามารถกำหนดลักษณะข้อความได้ คือถ้าเป็นคนสายตาเลือนลางเนี่ย ให้ตัวมันใหญ่ขึ้นทำนู่นทำนี่ เปลี่ยนฟงเปลี่ยนฟอนต์ ผมเองอาจจะไม่ได้ลงลึกตรงนี้เนาะ เราก็เหมือนเดิมครับ กดลูกศรลงไปหรือกดตัว H Hotel
เฟรมแลนด์มาร์คโตศักดิ์สิทธิ์โพสต์นี้ทำลุนลูมาแล้วอวดภาพสวีไบรที่ปารีสหรือเบบีมาแล้วเฮดดิ้งเลเวลหนึ่ง
เนี่ย แล้วก็เหมือนเดิมครับ ลูกศรลงมา
กราฟิกโตไบรเที่ยวปารีส
อ่า อ๋อ ตรงนี้เขามีกราฟิกให้ด้วยเนาะ
ภาพจากอินสตาแกรมพอแซ็กซิตหลังจากที่ผู้ประกาศข่าวสาวคนสวย
เนี่ยเราก็กดลูกศรลงไปเรื่อยๆ อ่านทีละบรรทัดบรรทัดได้เลย
เพื่อเดินทางไปเยี่ยมครอบไปร่วมทริปขณะคุณแม่สามียังล่าสุดวงเล็บเปิดเก้าพฤษไบรพิชนพันธ์แต่ที่ทำเอาแฟนคลับกรี๊ดนั่นก็คือแคปชั่นของหนุ่ม
เนี่ยเราสามารถอ่านข่าวได้อย่างง่ายเลยโดยที่อะไรก็ตาม เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไปเป็นค่าปกติผม Control เอฟห้าก่อน
การโหลดเสร็จสมบูรณ์โตศักดิ์สิทธิ์
อ่ะ Control เอฟ ห้า ปุ๊บ Control Home ปุ๊บ
แถบเครื่อง
แล้วก็ลูกศรลงมา
button การกำหนดลักษณะ button
อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ เขายังติดตัวนี้อยู่
button button การกำหนดลักษณะการ บัต out of region frame landmark กราฟิกโตไบร
อ่ะเอาไม่เป็นไร คุณเลยไม่เห็นเลย อ่ะ ปิดปิดไปก่อนนะ อ่าเดี๋ยวผมขอให้
Desktop of Studio Media Media Hip Microsoft
ให้เห็นว่าถ้าถ้าไม่ได้เปิดโหมดการอ่านเนี่ย
แท็บใหม่
อ่ะ เราไปที่กระปุก
P O O K O M กำลังโหลดเพโทการโหลดคลิกแคป
อ่ากระปุกดอทคอม เหมือนเดิม ไปที่ข่าวไหนด
โตีศักดิ์สิทธิ์กำลังโหลดเพโตศักดิ์การโหลด
อ่ะข่าวเดิมเนี่ยแหละครับข่าวเดิม
คลิกแคปเบิล
เนี่ย ถ้าข่าวเดิมปุ๊บ เรา Control Home
วิสิต
ปกติเรากด H Hotel ไปที่ข่าว
โตศักดิ์สิทธิ์โพสต์นี้ทำลุนลูมาแล้ว
อ่ะ เนี่ย แล้วแต่เมื่อกี้เราเลื่อนลูกศรลงเจอข่าวเลย เพราะเราเปิดโหมดนักอ่าน แต่ตอนนี้ครับ เราเลื่อนลูกศรลง
สามพันแปดสิบเอ็ดอ่าน
เอ่อ อ่านทั้งหมด สามพัน กว่าครั้ง ลูกศรลง
ลิงก์รีทวี
รีทวีตอีก
ลิงก์แชร์สาม
แชร์
โตศักดิ์สิทธิ์อวดโมเมนต์สักหรือเบบีมาแล้ว advertisement frame advertisement
อ่า นี่นี่มีโฆษณาด้วย
button
เนี่ย
frame กราฟิก out of frame out of frame blank
เนี่ย เนี่ยเฟรม เฟรม เฟรม
out of frame clickable link learn more
เนี่ย เนี่ย โฆษณาทั้งนั้นเลย
button unmute
อ่า
clickable กราฟิกโตภาพจากอินสตา
เนี่ย กว่าจะได้อ่านข่าว เราใช้โหมดนักอ่านก็จะทำให้เราสามารถใช้งานการอ่านข่าวสารบนเบราว์เซอร์อย่าง Edge และ Chrome ได้ง่ายขึ้นนะครับ นำข้อมูลที่ได้เรียนรู้มาฝากกันนะครับสำหรับใครที่ฟังแล้วยังรู้สึกหรือดูแล้วยังรู้สึกว่าไม่เข้าใจก็อาจจะโทรมาปรึกษาได้ที่บริการหมอคอมนะครับ ตอบปัญหาเรื่อง ไอ ที สำหรับเพื่อนๆผู้พิการทางสายตานะครับ ที่หมายเลขนะครับ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ กดมาปุ๊บ เสร็จแล้วพอโทรศัพท์ติดกด เก้า และกด หนึ่ง โทรได้ตอนไหนครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลาไหนครับ สิบโมงเช้าถึงเที่ยงนะครับ ยินดีให้บริการ แต่ถ้าใครยังไม่ได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรา ก็โทรมาสมัครสมาชิกได้เพียงท่านมีบัตรประจำตัวคนพิการนะครับ โทรมาที่ ศูนย์สอง สองสี่หก สามแปดสามห้า แล้วต่อ สามหนึ่งศูนย์ ในวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะครับ วันนี้บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ มาแบ่งปันความรู้กันครับ ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม